ขอบคุณเหล่าพระแมวของเดือนนี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับ skin Protoframe ของพี่ Amir หรือว่าตัวละครโวนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยจะมาทำการอัปเดต build ล่าสุดของตัวละครดังกล่าวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ กับ build ที่มีชื่อว่า Speed อ่ะก่อนจะไปดูกันในส่วนของ build นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าไอ้ Build Speed เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน Corrupted Heavy Gunner นะครับ Steel Path เวลสองร้อย รอบแรกขออนุญาตนะครับ เก็บ combo กัน ยังไม่เอาจริงนะ อันนี้เก็บ combo ให้มันได้แบบ combo สูงสุดกัน โอเคสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับ จากนี้ไปคือของจริงนะครับ ของแท้จะเริ่มต้นจากนี้นะฮะ โอเค เอาใหม่ ยี่สิบ ตัว Steel Path เวลสองร้อยนะครับ buff buff แล้วก็ buff แล้วก็ อ่างงงง <laughs> ดูไม่ทัน ดูไม่ เอาใหม่ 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 รอบนี้ไม่ต้อง buff อะ buff เก่ายังอยู่อยู่ อ่ะ โอเค สาม สอง หนึ่งอ่ะอีกทีหนึ่งทีหนึ่งเผื่อไม่ทัน มัน speed เกิน เฮ้ย speed ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมัน speed จังวะ อีกทีหนึ่ง ทีหนึ่งนะ และนี่ก็คือไฮไลท์ของ Volt Build Speed นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Build นี้เนี่ยต้องมีการจัด mod อะไรยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มเลย เริ่มกันที่ในส่วนของ Skill Helminth นะครับ ลุงแมวได้มีการ subsume เอา Skill Knowledge อีกแล้ว <laughs> ก็ของมันดีอ่ะ เออ เอามาแทน skill สี่ เพราะว่า skill สี่เนี่ยเป็น skill ที่ไม่ได้ใช้แน่นอนใน build นี้นะครับ จริงๆก็ทั้ง skill สามกับ skill สี่ไม่ได้ใช้ทั้งคู่เลย แต่ว่า skill สามยังมีโอกาสได้ใช้มากกว่า แต่ skill สี่เนี่ยไม่มีทางแน่นอนนะครับ ก็เลยเอามาใส่แทน skill สี่นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเราต้องการที่จะเอาผลของมันมาใช้ในการ buff damage viral เข้าอาวุธนะครับ แล้วก็ทำให้ gen energy ได้ไวขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือเวลาศัตรูตีมาเนี่ยจะได้สะท้อน damage viral ไปรอบๆทำให้ศัตรูติด viral แล้วก็ชะงักด้วยนะครับ เป็น skill แบบ three in one ก็คือกันตายนะฮะ regen และก็ buff damage viral นะครับผม ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Archon Shard นะครับ ลุงแมวใส่เป็น shard cast speed หนึ่งก้อนนะครับเพื่อให้มันไล่ไวขึ้นอีกนิดนึงนะ เพราะว่าจะต้องมีการกดใช้ skill buff อยู่เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็เป็นในส่วนของ shard เพิ่มค่า shield นะครับ shard ฟ้า สาม ก้อน เพื่อให้ค่า shield ของเราเนี่ยมันรวมกับ shield พื้นฐานแล้วเนี่ยมันได้เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะได้มีตัวของ Shield Gating อยู่ที่ค่า cap ก็คือ สองจุดห้า วินาทีนะครับผม สุดท้ายอีกก้อนหนึ่งที่เหลือนะครับลุงใส่เป็น shard แดงเพิ่ม duration นะครับจะได้ทำให้ duration เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า buff บาง buff เนี่ยระยะเวลามันสั้นเกินอย่างเช่น skill สองเนี่ยพื้นฐานเลยมันอยู่แค่ สิบสอง วินะฮะฉะนั้นเนี่ยลุงก็เลยแบบรู้สึกว่า สิบสอง วิมันสั้นไปไม่อยากกดบ่อยนะก็เลยใส่ duration ขึ้นมาประมาณนึงให้มันเออสักประมาณ ยี่สิบ วิกดทีก็โอเค ถึงแม้ว่ากดแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่ได้เสีย energy เยอะก็ตามแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากกดบ่อยไงเออประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Build Mod นะครับลุงแมวก็มีการจัดเอาไว้ตามนี้เลยครับ เริ่มต้นกันที่ในส่วนของค่า stat ก่อนนะครับ ค่า strength เป็นหลักเลยอย่างแรกนะฮะก็จะมาจาก mod Growing Power นะครับที่เป็น mod Aura mod Blind Rage นะครับ Uger Secret แล้วก็ Umbral Intensify นะครับทั้งหมด สี่ ใบนี้นะครับก็จะเป็น mod เพิ่มค่า strength เพื่ออะไรเพื่อทำให้ buff ต่างๆ มันส่งผลได้มากที่สุดนะครับก็จะเป็น buff knowledge นะครับ buff speed แล้วก็ buff skill หนึ่งบวก mod augment นะครับก็คือใบนี้ Shock Trooper ก็คือใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ skill หนึ่งของเราเวลากดค้างเนี่ยมันสามารถที่จะ add on ธาตุไฟฟ้าเข้าไปในอาวุธทุกชิ้นของเราได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น fact นะเผื่อบางคนที่แบบตาม patch ไม่ทันนะฮะหลังจากอัปเดตล่าสุดก็คือ Warframe หนึ่งเก้าเก้าเก้า เข้าเนี่ยไอตัว buff ธาตุที่เกิดขึ้นจากใน mod ใบนี้เนี่ยมันจะไม่ไปซ้อนทับกับธาตุอะไรก็ตามที่อยู่ในอาวุธแล้วนะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราใส่ mod build เป็นธาตุไฟเอาไว้เนี่ยถ้าเป็นของเก่าก็คือไฟฟ้าบวกไฟก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็น radiation ถูกปะแต่ตั้งแต่นี้ต่อไปก็คือเวลา buff ไปปุ๊บเนี่ยไฟก็ไฟไฟฟ้าก็ไฟฟ้าคือ damage สองอย่างอยู่ใน build เดียวอยู่ในอาวุธชิ้นเดียวกันได้นะครับจะไม่ทับกันแล้วจะไม่ combine แล้วนะฮะไม่ใช่แค่ mod ใบนี้นะรวมไปถึง mod ใบอื่นๆที่เป็น mod augment เสริม skill แบบ buff เป็นธาตุเดียวเข้าไปในอาวุธเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Ember Frost หรือว่าจะเป็น Gauss อะไรเงี้ยก็ตามนะครับเวลา buff ธาตุเนี่ยมันจะไม่ไปผสมกับธาตุที่ธาตุเดี่ยวๆที่อยู่ในอาวุธอีกต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็ให้รู้ไว้เผื่อใครแบบยังตาม patch ไม่ทันนะโอเค ต่อมาก็คือค่า duration นะครับก็จะมาจาก mod prime continuity หนึ่งใบแล้วก็ไอ shard แดงเมื่อกี้เนาะก็อย่างที่เรารู้กันเลยก็คือ duration ก็เอามาทำให้ skill buff มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับก็ทุก buff เลยที่เรากดไปจะได้ไม่ต้องกดบ่อยๆนะฮะ ค่า range ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปล่อยไว้แบบเดิมๆได้เลยนะเพราะว่าเอาจริงๆค่า range มันก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าเอ่อก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลดมันก็ได้นะเผื่อบางทีอย่างน้อยเวลาแบบไอตัว knowledge มันระเบิดสะท้อนออกไประเบิดเขาเรียกว่าระเบิด damage ออกไปมันจะได้ไม่ไม่แคบเกินนะสิบสองเมตรก็ถือว่ากำลังดีไอพวกเอ่อศัตรูที่แบบตีเป็น melee ก็จะได้โดนแรงระเบิดตรงนี้ไปด้วยนะครับ สุดท้ายค่า efficiency สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าเรามีตัวช่วยก็คือ energy nexus นะครับบวกกับ buff knowledge เนี่ยแล้วก็ค่า strength ประมาณนี้เนี่ยลุงว่ามันเพียงพอนะจากที่ลุงไปเล่นมาก็คืออย่างน้อยๆมันก็ต้องเก็บก้อน energy ได้บ้างถูกป่ะ energy เก็บมาได้ปุ๊บมันก็คูณจาก knowledge ก็ได้มาประมาณนึงแล้วก็ nexus มันก็รีเรื่อยๆวิละสามบวกกับ knowledge ก็จะได้อยู่ประมาณสักวิละ เจ็ดถึงแปด หน่วยนะครับแล้ว skill buff แต่ละ skill เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็สามสิบแปดอันนี้ก็ยี่สิบสามอันนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะคือ buff มันอยู่นานไม่ได้กดบ่อยแถมแบบ มันไม่จำเป็นต้องใช้ energy เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงว่า energy nexus ใบเดียวบวกกับ knowledge เนี่ยแก้ปัญหาเรื่อง energy ได้แบบชิวๆเลยแล้วก็เผื่อบางทีหา energy เก็บไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้อง worry ด้วยเพราะว่า energy รีเรื่อยๆนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ mod Fast Deflection บวกกับ Vigilante Vigor นะครับ เป็นเซตปกติเลย ถ้าเกิดจะเล่นคู่กันกับสาย shield tank นะครับ ก็คือเราทำ shield gating cap แล้วเราก็ต้องมีอันนี้มาช่วยในการ re shield ไวแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ delay ในการ recharge shield มันสั้นลงนะครับ ก็คือถ้าเกิด shield หมดเลยเนี่ยจะใช้เวลา หนึ่ง วิในการ regen ส่วนถ้า shield ไม่หมดเนี่ยก็จะแค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วิก็คือจะ regen แล้ว แล้วก็ regen ได้วิละประมาณเกือบ สองร้อย เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราไม่โดนตีต่อเนื่องหรือยืนให้มอนแบบตีรัวๆนะ ยังไงก็โอกาสตายยากมากครับผมสำหรับ build นี้ สุดท้ายก็คือในส่วนของ mod Prime Sure Footed นะครับ ก็แน่นอนเอามากันล้มนะ จากในส่วนของศัตรูที่มันมีทำให้เราล้มได้ เพราะว่าคืออย่างที่ลุงบอกเสมอว่าเกมเนี้ย คือบางทีไปเล่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตายจาก damage หรอกเพียงแต่ว่าพอเราล้มอ่ะแล้วเราโดนซีซีอ่ะเราก็อาจจะตายจากการโดนรุมกระทืบได้ฉะนั้นเนี่ยการไม่ล้มคือลาภอันประเสริฐนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Arcane นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Arcane Aegis เนาะอันนี้ก็เอามาช่วยเสริมในเรื่องของความถึกอีกเพราะว่าเผื่อบางทีแบบเขาเรียกว่านะ shield กับอันเนี้ยมันช่วยเราไม่ได้เพียงพอนะ อย่างน้อยเวลา shield มัน gen มานิดนึงแล้วศัตรูตีมาแล้วมันติด Aegis เนี่ยก็เท่ากับว่าช่วงเวลา สิบสอง วินาทีนั้นน่ะเราเป็นอมตะเลย เว้นแต่ว่ามี damage toxin มันตีเข้ามานะ อันนั้นก็คือเราไม่สามารถต้านทานได้แต่ว่าศัตรูส่วนใหญ่ในเกมที่ตีเราอะ toxin damage มีน้อยมาก ก็จะมีแค่พวก Infested ก็คือ Ancient Toxin ที่เดี๋ยวนี้มันก็โดน nerf ไปแล้วไม่ให้แบบว่ากระชากแบบอย่างรวดเร็วแล้วก็คือต้องมีท่าง้างก่อนซึ่งเราก็สามารถหลบได้ง่ายกับอีกอันนึงก็คือหมอกพิษที่ถ้าเราเห็นแล้วเราก็แค่ไม่เคยเดินเข้าไปในหมอกพิษก็จบ แต่ถ้าเกิดใครยังเห็นแล้วก็เดินเข้าไปก็คือเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟนี่ก็ช่วยไม่ได้นะครับผม สุดท้าย Arcane Fury นะครับ อันนี้ก็แน่นอนเอามา buff เพิ่ม melee damage จากการโจมตีติด cri ของอาวุธ melee ซึ่งอันนี้ก็คือ buff trigger ง่ายมากแล้วก็อยู่นานด้วยนะ ก็คือได้ damage ฟรีๆมาเลยอีก ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าใน build นี้ของเราเนี่ยจะเอาไปเล่นคู่กับอาวุธ melee เป็นหลักนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับ build ของตัวละครโวลก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษละอ่ะจบไป ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาวุธที่เอามาเล่นคู่กันกับตัวละครโวลใน build นี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยอาวุธ melee อ่ะ ลุงพูดได้เลยว่าชิ้นไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณมั่นใจที่จะใช้มัน แต่ว่า ให้คิดไว้ก่อนว่ามันต้องเล่นคู่กับ melee influ ได้ ถ้าเกิดอาวุธชิ้นนั้น status chance น้อย เล่นกับ influ ไม่ค่อยได้ จริงๆก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ คืออย่างน้อยคือขอเป็นอาวุธที่แบบ ยืนบนพื้นฐานที่แบบ status chance เยอะนิดนึงเพื่อจะเล่นคู่กับ influ ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่รู้จะเอาอะไรดีอยากได้อาวุธที่แบบลุงแนะนำแบบขอแบบโหดๆเลย นี่เลยครับ Okina Prime วงวงเล็บด้วยนะ Incarnon version เพราะถ้าไม่ Incarnon เนี่ยความโหดจะไม่เท่ากับในคลิปนี้นะแต่ถ้าเกิด Incarnon นี่ก็คือตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ลุงยกให้ Okina Prime เนี่ยเป็นอาวุธ melee เดินตี number one ของลุงเลยนะ ของคนอื่นเป็น number เท่าไหร่ไม่รู้แต่ของลุงคือ number one นะครับผม ซึ่ง Build ที่ลุงใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ เริ่มมาที่ในส่วนของ perk ก่อนแล้วกันเนาะ perk level สองนะครับลุงใช้เป็น perk Synergist Surety นะครับ ก็เอามาเพิ่มในส่วนของ Status Damage นะครับผมเนี่ยก็จะได้ Status Damage เพิ่มขึ้นจากการตีติด cri นะสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็เพิ่ม range นะครับ perk ขั้น สาม เป็น Orokin Reach นะครับ จะได้ระยะตีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าจุดจุดอ่อนของอาวุธประเภทมีดอะไม่ว่าจะเป็นมีดคู่หรือว่ามีดเดี่ยวเนี่ยคือระยะมันสั้นมาก ฉะนั้นเนี่ยการที่มันตีได้ไกลขึ้นก็แปลว่าเราจะมีโอกาสตีโดนศัตรูมากขึ้นนะครับผม สุดท้าย perk ขั้นที่ สี่ นะครับ ลุงใช้เป็น Alchemy of War นะครับ ก็จะเอามาเพิ่มในส่วนของ Base Status Chance แล้วก็ทำให้ระยะเวลาของอสถานะเนี่ยมันติดนานขึ้นทุกสถานะเลยนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเค ต่อมาก็คือ Build Mod ที่ลุงใช้นะครับก็ตามนี้เลยนะจริงๆก็คล้ายๆกันกับที่ลุงเคยทำคลิปไปเลยนะ แต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนบางใบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอธิบายทีละใบแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้างนะ อย่างแรกเลย Stance นะ Spinning Needle นี่คือเป็น the best stance สำหรับอาวุธ melee ประเภทมีดคู่เลยอันนี้ลุงยกให้ไปที่หนึ่งเลย แต่จะใช้อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าใครอยากแบบคิดอะไรไม่ออกอะเอาตามลุงได้ไหมได้ครับ อันนี้เพราะว่าลุงทดสอบมาแล้วว่าอันนี้คือ number one ของลุงนะฮะ แล้วก็ Exilus ใส่เป็น Discipline Merit นะจะได้แบบว่าแปลงร่างเข้า Incarnon ได้ง่าย จริงๆลุงเอามาใช้แค่แปลงร่างฟรีเฉยๆนะ หลักๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดจะเล่นสาย Melee Influ เนี่ยลุงคิดว่าเดินตีธรรมดาเนี่ย damage มาไวกว่าเล็งไอ้นี่เยอะเทโนไคมันเสียเวลามาก มันอาจจะแรงก็จริงแต่ว่าเชื่อเหอะมันปาดธรรมดาเนี่ย damage มาไวกว่าเยอะ เว้นแต่ว่าคุณไปเจอตัวที่มันถึกๆมากอย่างเช่น Acolyte ก็โอเค จะปาดด้วยเทโนไคก็ได้ไม่ว่ากันนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ mod นะก็จะมี Prime Reach เอามาเพิ่มระยะนะครับผม Blood Rush เพิ่ม Crit Chance นะครับผม Weeping Wound เพิ่ม Status Chance Condition Overload เอามาเพิ่ม damage ตามสถานะบนตัวศัตรูนะครับผม แล้วก็ Galvanized Steel เอามาเพิ่ม Crit Chance แล้วก็ Crit Damage อีกแบบเบิ่มๆนะฮะ Galvanized Elementalist เอามาเพิ่ม Status Damage แล้วก็เพิ่ม Status Chance ด้วยนะครับ ก็คือ สองใบนี้ทำให้ Status Chance แบบพุ่งแบบโคตรๆนะ แล้วก็กระจายสถานะแล้วแบบ damage มาแรงด้วยนะครับ ที่ไม่เหมือนกันกับใน build ที่ลุงเคยทำไว้ใน Okina ที่ลุงทำคลิปไว้นะ ก็จะมี สอง ใบนี้ก็คือ Molten Impact กับ Magnetic Rush นะครับ Molten Impact เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือลุงแปลงจาก mod ไฟฟ้ามาเป็น mod ธาตุ heat แทนเพราะอะไรนะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวละครโวลอะเรามี skill หนึ่งบวก mod Augment เนี่ยที่มันสามารถที่จะ buff damage ไฟฟ้าเข้าไปในอาวุธได้แล้ว ฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องใส่นะข้อ สอง ก็คือยุคนี้อย่างที่ลุงบอกไปว่าไอ้ buff จาก mod Augment skill หนึ่งอ่ะมันไม่ซ้อนทับกับธาตุเดี่ยวแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ Melee Influ กระจายทั้งไฟฟ้าแล้วก็ไฟไปใส่ศัตรูได้ ซึ่งไอ้ธาตุไฟเนี่ยข้อดีของมันก็คือได้ทั้ง damage over time หนึ่งและ สอง ก็คือลดเกราะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ Corrosive เลยเดี๋ยวนี้ลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากธาตุไฟธาตุ heat เนี่ยลุงว่าเพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป Corrosive สิบ stack ก็ได้นะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือลุงเปลี่ยนจาก mod เพิ่ม Attack Speed นะครับมาเป็น Magnetic Rush แทนเพราะว่าใบนี้เราได้ทั้งในส่วนของ Attack Speed แล้วก็ได้ทั้งในส่วนของ Damage Magnetic ด้วยคำถามก็คือเฮ้ยลุงทำไมต้อง Magnetic Damage มันดียังไง คือ มันถูกปรับมาใหม่แล้วเผื่อคนที่ไม่รู้นะก็คือ Magnetic Damage เนี่ยมันสามารถที่จะ Amplify Damage เข้า shield แรงขึ้นและเข้า overguard แรงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกศัตรู Eximus ทั้งหลายที่ overguard หนาๆเนี่ยพอเจอ Magnetic เข้าไปแป๊บเดียวก็คือโดนปลด overguard อย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้ Magnetic ก็คืออาจจะเป็นสถานะที่จำเป็นประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณพอที่จะใส่เข้าไปได้ยิ่งพอแบบเห็นไหมมันมี mod ที่แบบ Magnetic มาให้ในตัวเลยมันเลยแบบสบายเพราะว่าอันเก่าก็ได้แค่ speed คือลดลงมานิดนึงแต่ว่าได้ Magnetic เพิ่มลุงว่ามันโอเคแล้วก็พอเราได้ธาตุเพิ่มเกิดอะไรขึ้นครับ Condition Overload ก็จะได้ damage ขึ้นมาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไงเห็นไหมมันได้แบบอะไรหลายๆอย่างจากแค่ mod ใบเดียวนะฮะแล้วอาวุธชิ้นนี้มันตีเร็วอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปแบบอะไรเยอะอีกอย่างหนึ่งเรามี buff speed อยู่แล้วไงมันตีไวพอละเพราะฉะนั้น speed ก็คือไม่จำเป็นเลยกับ build นี้นะฮะสุดท้ายแน่นอนนะครับ Melee Influ นะอย่างที่ลุงบอกก็คือ <laughs> ถ้าไม่ใส่เนี่ย build นี้คือความเก่งหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าความเก่งจริงของ build นี้มันมาจากนี่เลย Melee Influ นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับ build mod ของอาวุธ Melee Okina Prime Incarnon ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็คือสัตว์เลี้ยงที่จะมาใช้คู่กันกับ build นี้นะครับ จริง ๆ แล้วลุงนั้นลุงบอกเลยว่ามันอะไรก็ได้เลยมัน flex นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของ build เลยมันจบแค่ในส่วนของ Volt กับ Okina Incarnon ละแต่ถ้าใครคิดไม่ออกนะครับ ลุงก็มีแนะนำตัวที่น่าพกไปด้วยก็คือนี่เลยนะหมาพันธุ์ชีซ่า เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งมันขุดของได้ทำให้แบบ drop ของได้มากขึ้น ก็ช่วยให้เราแบบเวลาไปฟาร์มของก็เก็บของได้มากขึ้นนะ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นหมาที่ปรับมาใหม่แล้วคือตีแรงมากนะครับ พอมันแบบมี mod ช่วยตีหลาย ๆ อย่างผสมกันอ่ะก็คือเวลาเจอมอนที่มันถึกมากๆอ่ะมันก็มาช่วยเราลุมกัดได้อย่างเช่นพวก Acolyte อะไรเงี้ยก็ไปลุมแทะได้นะครับ เพราะว่าจะมี mod Duplex Bond copy ร่างแยกมาแล้วก็ไปลุมกัดลุมแทะได้นะครับ ซึ่งบิวที่ลุงใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี Momentous Bond นะครับ เพิ่ม damage จากการฆ่า Exilus เอ้ย Eximus Unit แล้วก็ทำให้ชุบได้ไวขึ้นนะครับ Pack Leader ก็แน่นอนถ้าเล่นสาย melee pure ๆเนี่ยอันนี้คือจำเป็นมากแค่ใบเดียวก็คือทำให้สัตว์เลี้ยงเราแทบจะเป็นอมตะแล้วถ้าเกิดเราไม่หยุดไม่หยุดตีด้วยอาวุธ melee นะ แล้วก็ Resourceful Retriever ก็เอามา <coughs> คูณ drop ของอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะมีโอกาสเก็บได้ สอง เท่า Contagious Bond ก็คือเวลาไอตัวชีซ่าร่างหลักไม่ใช่ร่างก๊อปนะร่างหลักตีศัตรูตายเนี่ยสถานะที่อยู่บนตัวศัตรูจะกระจายออกไปนะอันนี้ก็ช่วยได้เผื่อแบบร่างหลักเรากัด last shot ได้ก็จะได้แบบช่วยทำ damage เพิ่มเติมในระยะ เก้า เมตรรอบๆตัวนะครับแต่นี่ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกจริงๆจะเปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้นะ Duplex Bond ก็ด้วยความที่บิวนี้มันต้องมีการใช้ Energy จากการ buff เรื่อยๆนะมันก็จะโคลนร่างปลอมมาช่วยเราตีได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบมีร่างปลอมที่ตีแรงๆมาลุมแท้เนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าไงนะเราฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นแล้วก็ร่างปลอมเวลาฆ่าฆ่าศัตรูได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะ drop energy ออกมาให้เราเก็บด้วยนะก็จะได้ช่วยหมุนเวียน energy ได้มากขึ้นนะครับ Fetch เอามาดูดของนะครับ Prime Animal Instinct เอามาส่องมอนกับ ไอเทมใน minimap นะครับ Tenacious Bond เอามาเพิ่ม crit damage ให้กับอาวุธของเรานะครับ Enhance Vitality จริงๆนี้มันก็ไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าถ้าเรามี Prime Pack Leader อย่างที่ลุงบอกก็คือ ถ้าเราตีตลอดยังไงก็ไม่ตาย แต่ก็ติดไว้กันเหนียวจะได้แบบเออเลือดให้มันแบบ สามพัน ก็จะดูแบบเออก็ถึกดีนะ จริงๆก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วก็เลยใส่ไปนะ สุดท้าย mod Retrieve นะครับสำคัญเลยถ้าไม่ใส่ก็อย่าเล่นเลยชีซ่าเพราะว่ามันจะช่วยเราขุดศพศัตรูที่ตายไปแล้วก็เอ่อ loot item ขึ้นมาได้เยอะขึ้น แล้วก็มีโอกาสเปิดกล่องที่อยู่ตามฉากได้ด้วยนะครับผมทุกๆ สิบ วินาทีอ่ะโอเคบิวชีซ่าประมาณนี้ ส่วนกรงเล็บชีซ่านะครับก็บิวคล้ายๆของเดิมเลยนะครับ แต่จริงๆลุงเพิ่งไปค้นพบมาว่าเออควรเปลี่ยน mod ใบหนึ่งออกก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Call of the Weak นะเพราะลุงรู้สึกว่าเออมันคงไม่ตีไม่ติดคีย์เพราะว่าคีเห็นไหมคีมันเกินร้อยอ่ะก็ตีติดคีตลอดฉะนั้นเนี่ยไอความสามารถด้านล่างก็คือไม่ได้ใช้ก็จะได้แค่ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งสถานะบนตัวศัตรูซึ่งเอาจริงมันโอกาสได้ใช้มันน้อยมากนะเพราะว่า บางทีเราก็ฆ่าศัตรูได้ก่อนที่ไอ้พวกนี้มันจะไปกัด ฉะนั้นเนี่ยลุงก็เลยเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็เอา mod ใบใหม่มาใส่แทนดีกว่าก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Radon Claws นะครับก็คือจะทำให้ได้รับ damage radiation เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage ไอ้หลักๆที่ลุงต้องการคือ crit damage นะเพราะว่ามันจะเพิ่มจากประมาณ สี่จุดแปด มาเป็น หก เลยมั้งก็คือ damage เพิ่มมาเยอะ หนึ่งจุดสอง เท่าอ่ะมันก็คือกัดทีอย่างน้อยก็คืออ่ะ crit แรงมันก็เผื่อติดสถานะ slash หรือว่า heat ก็จะได้แรงขึ้นตามไปด้วย ส่วน irradiation damage เนี่ยก็ถือว่าติดไว้มาเป็น raw damage แล้วกัน แต่จริงๆไม่อยากได้นะ อยากให้มันไป stack เพิ่มใน heat มากกว่า แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่เนี่ย burning claw มันถึงไม่แปลงไอ้ damage ธาตุอะไปเป็นไอ้นี้แทนไปเป็นธาตุ heat แทน ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่านะ เพราะจริงๆมันควรจะ convert มาเป็น heat เพราะว่าในความอธิบายมันเขียนเอาไว้ว่า convert all elemental damage ถูกปะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือ elemental elemental damage เช่นกันนะ ก็ยังต้องรอดูว่า ดี อี จะปรับหรือเปล่า แต่อยากให้ปรับนะ เพราะว่าไม่ได้ต้องการ radiation นะครับ โอเค ที่เหลือก็ mod เหมือนเดิมเลยนะ ส่วน posture นี้ใส่เป็น assassin ได้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราถึกไง ถ้าเราตีเรื่อยๆปุ๊บ แล้วหมาเรามี overguard ตลอดอะยังไงก็คือไม่ต้องกลัวมันตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Assassin Posture ก็ช่วยทำให้หมาเรามันเปรี้ยวได้มากขึ้นออกไปไล่กัดศัตรูตัวอื่นๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill สองของเรา skill buff speed ของโวอ่ะมันสามารถ buff ให้หมาของเราวิ่งไวขึ้นได้แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ หมาเราแม่งจะวิ่งแบบปูดแล้วไปไล่แทะศัตรูแบบโคตรเร็วอ่ะแบบโหดมากนะเป็นอะไรที่แบบโคตร combine กันได้อย่างดีเลยนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับอาวุธสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็น่าจะเท่านี้นะครับผม ต่อมาก็คือในส่วนของ statistic ของหมานะครับ ก็แน่นอนเจ้าเดิมนะฮะ Paris Prime เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่สามารถดันค่า crit chance กับ status chance ได้เยอะที่สุดแล้วเท่าที่ลุงเจอมานะครับในอาวุธปืนหลักนะฮะ ในส่วนของ perk Incarnon นะครับ อันอื่นไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ขอแค่อันสุดท้ายนะครับ ให้เลือกเป็น Elemental Balance พอเพื่อเอา Base Status Chance เพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วน mod ที่ลุงใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็น mod ที่เพิ่มค่า Crit Chance กับ Status Chance เท่านั้นเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็เพิ่ม Status Chance Status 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 อันนี้ก็ Status อันนี้เพิ่ม Crit Chance แล้วก็อันนี้ก็เพิ่ม Status Chance ส่วนใบเนี้ยถ้าใครพอจะมีทุนทรัพย์หรือว่าพอจะปั่นหาเองได้นะ ให้หา option เพิ่ม crit chance crit damage ถ้าติดลบด้วยยิ่งดีนะ ก็จะทำให้แบบมัน perfect ขึ้นนะ แต่ถ้าใครไม่ใครไม่มีก็จะว่างไว้ก็ได้เพราะว่าไม่มีใบไหนที่มันช่วยในเรื่องของ crit chance กับ status chance แล้วนะครับผม ลุงก็ยังหา mod อีเลเว่นใบนี้อยู่นะ เออถ้าใครมีเอามาขายลุงก็ได้นะ แต่อย่าแพงมากเด้อ อ่ะโอเคนะฮะ แล้วก็ที่เหลือคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ ส่วนอื่นๆที่เหลืออันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ เป็น option เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ option อันนี้ก็สำคัญนะโฟกัสนะครับ แนะนำว่าให้พกเป็นนารามอนไปนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ความสามารถ power spike นะครับมาช่วยในการทำให้ combo ของเราเวลาหมดเวลาเนี่ยมันจะได้แบบไม่หายไปทีละเยอะๆนะ หายไปแค่ทีละห้าพอนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนอื่นๆที่เราจะพกไปก็คืออาวุธปืนรอง อันนี้จะใช้เป็นอะไรก็ได้เลยนะ ไม่ได้ซีเรียสแล้ว แต่ถ้าใครคิดไม่ออกก็พกอะไรไปก็ได้ แล้วก็ใส่เป็น Arcane Dexterity เข้าไปนะ จะได้ทำให้ Combo Duration ของเรามันนานขึ้นอีก เจ็ดจุดห้า วินะฮะ บวกกับที่อยู่ในอาวุธ melee ของลุงเอ้ยในอาวุธปืนหลักของลุงก็คือ Paris Prime เนี่ย ก็เป็น Dexterity เช่นกันนะ ก็จะกลายเป็นว่าอาวุธ melee ของเราอ่ะจะมี Combo Duration start อยู่ที่ ยี่สิบ น่าจะใช่ นี่เห็นไหมยี่สิบ วิอ่ะ คือ ยี่สิบ วิถึงจะหมด ถ้าเกิดระหว่าง ยี่สิบ วิเราไม่ตีอะไรเลยอ่ะ เวลามันลดทีก็คือจะลดแค่ทีละห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย สบายบิวนี้คือไม่ต้องห่วงเรื่อง combo เลยนะครับผม อ่ะโอเค น่าจะเตรียมความพร้อมครบหมดแล้วนะครับในในเซตบิวนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูสัก ห้า นาทีแล้วกัน แล้วดูว่าความโหดของบิวนี้เนี่ย มันจะโหดสมชื่อสปีดหรือเปล่านะ สปีดเร็วกว่านรกแม่งหนังโคตรแก่ แต่คีนูรีฟยังแบบ skinhead หนุ่มๆอยู่เลย อ่ะใครทันก็ถือว่านั่นแหละ คุณแก่แล้ว <laughs> อายุน่าจะไม่เด็กละสปีดนี่มาตอนลุงแบบยังแบบเป็นเด็กน้อยอยู่เลย โอเค ลุงขอไปลงด่านที่มันแบบมอนถึกๆแล้วกันนะ เอาเป็น clean near ล้วนๆเลย Titan Survival เช่นเดิมนะครับ Steel Path นะ จะได้เห็นเลยว่าต่อให้มอนจะมีเกราะหนาแค่ไหนถึกแค่ไหน แต่ถ้าเจอบิวนี้เข้าไปก็เป็นไงฮะเดสมอเรจ้า วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากเลยมาถึงกระทืบ knowledge กันเลยเพื่อให้มัน regen energy ได้ไวขึ้นเนี่ยเห็นไหม energy แบบพุ่งปูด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 เลย คือต่อให้ energy ไม่ตกมาให้เราเก็บแล้วก็มี energy ใช้เรื่อยๆ จาก mod เอ่อ energy nexus บวกกับ knowledge นะครับ ทีนี้ก็รอ อ่ะ buff skill หนึ่ง skill สี่และ skill สองแล้วก็ปาดแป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 ด อ่ะพอแปลง Incarnon ได้ก็แปลงเลยนะ เรียบร้อยจบแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมาก เนี่ย ชีวิตแม่งมีอยู่แค่เนี้ย คือทำวนไปแค่ประคอง buff ทุก buff ของเราก็คือ buff skill หนึ่ง buff skill สี่แล้วก็ buff skill สองจากนั้นก็กด E แล้วก็เดินตีได้เลย เนี่ยไปตรงไหนทุกหย่อมหญ้าคือจะมีแต่ศพ เพ่นพ่านเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่ามันโหดมากจริงๆเนี่ยเห็นไหมแล้วดูเดี๋ยวดูความถึกของบิวนี้นะ มอนตีมาก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันรีรี energy ได้ไว อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราใช้อาวุธ melee เป็นหลักอะ่ะ มันสามารถที่จะเอาอาวุธ melee อะบล็อกกระสุนได้นะ โอกาสตายน้อยมากนะครับ ถ้าไม่ได้เจออะไรที่มัน damage แรงจริงนะ หรือต่อให้มันแรงมากจน shield เราหมดอะ่ะ มันก็ยังมี shield gating สองจุดห้า วิ ระหว่างที่ shield gating ทำงานแล้วก็หามุมสงบสงบแล้วก็ให้มัน regen เอ่อค่า shield ขึ้นมาในระดับหนึ่งก่อนนะครับเมื่อกี้ลุงพูด energy หรือค่า shield ว่าเริ่มสับสนแล้ว เอาเป็นว่าลุงหมายถึงค่า shield แล้วกันนะ เกี่ยวกับความถึกนะครับ เนี่ย <laughs> คือคือมันแบบอย่างเดียวที่ต้องระวังสำหรับ build นี้นะ คือสำหรับคนที่เป็น motion sickness ภาพไวๆรู้สึกว่าเล่นแล้วปวดตาก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่า build นี้มันสมชื่อมันคือ speed อ่ะมันก็จะแบบเดินตีปับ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 แล้วมอนก็ตายรัวๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็คือกดเดินหน้าแล้วก็กด E แค่นั้นเลย จบที่การเล่น ลุงว่า เค พี เอ็ม น่าจะเยอะสัตว์อ่ะเพราะว่ามันแบบมันระเบิดทีมอนแบบตายเป็นฝูงอ่ะคือบางทียังไม่ทันกระจาย influ แม่งมอนตายหมดแล้วอ่ะโหดเกิน แต่อย่างนึงที่ลุงยังขัดใจอยู่นะ คือลุงว่า buff มันอยู่สั้นไปนิดนึงอ่ะอยากได้สักหนึ่งนาทีอ่ะแต่ก็มันคับแล้วไงจะไปเพิ่ม duration ก็ไม่มีอะไรให้เพิ่มแล้วอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกลุงก็ถือว่ามันก็โอเคฝึกฝึกไปเริ่มชินก็จะได้รู้ไงเพราะว่า buff เนี่ยสำคัญมากนะโดยเฉพาะ buff skill สี่กับ skill หนึ่งเนี่ยเพราะว่า knowledge หายปุ๊บหรือว่าไฟฟ้าไม่มีปุ๊บอะมันโอ้โหความโหดของบิวนี้มันลดลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่าง skill สองมันแค่ buff ตีไวไงเราตีช้าลงนิดนึงแต่ถ้ามันยังตีแรงอยู่ก็โอเคนะครับประมาณนี้เลยรับประกันได้ว่าเล่นโวบิวนี้ไม่ผิดหวังนะครับคือมันเล่นนะถอดสมองได้เอางี้ดีกว่าคือเล่นในด่านนะไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่อง energy ไม่ต้องอะไรเลยคือแค่แบบกด skill วนไปแล้วแปลง Incarnon ให้ได้แล้วก็เดินไถแค่นั้นแหละจบปัญหาที่อ๋อปัญหาหนึ่งที่น่าจะเจอก็คือ <laughs> Incarnon ของเราแปลงไม่ได้เพราะว่ามอนแม่งตายง่ายเกินแล้ว combo ไม่ขึ้นอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนี่ลุงก็เลยต้องใช้นี่ไง combo duration มาเพิ่มให้มันเยอะเพราะว่าเวลาแบบอะไรนะเวลาเราตีศัตรูไปมันจะได้แบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปตีหลายฮิตเพื่อเอา combo เต็มนะประมาณนี้หมาลุงนี่แม่งแทบไม่ได้มีเขาเรียกนะไม่ได้มีบทบาทเลยแม่งโดนเราแย่งฆ่าตายก่อนแล้วยิ่งถ้าใครมีรีเวนดีๆของ Okina นะน่าจะยิ่งโอ้แต่ลุงคิดว่าไม่จำเป็นหรอก Okina รีเวนมันไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่อาวุธแม่ง โอ พี เกิน ดี อี เลยไม่ buff ให้เลยแต่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าพอใช้รีเวนปุ๊บมันก็หาที่ลงยากแล้วแถมมันบวกน้อยด้วยใช้แบบลุงเนี่ยสบายไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วยแค่นี้ก็ตายหมดแล้วรีเวนมันก็คงช่วยเราไปได้มากกว่านี้ไม่เท่าไหร่หรอกเห็นไหม Incarnon อ่ะโอเคแปลงอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมแปลง Incarnon ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่แปลง Incarnon เนี่ยความโหดก็หายไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะไม่มีในส่วนของมีดบินมาช่วยเราแล้วก็ damage ก็หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก melee damage ที่มันเพิ่มมาตอนเอ่อ Incarnon นะครับแต่ถ้ามันโหดขนาดที่ว่า Incarnon แปลงไม่ได้เลยก็คงจะแบบเออแม่งโหดเกินไปด่านนั้นมอนแม่ง <laughs> กระจอกคือเนี่ยดูดิมอนแม่งมีเกาะด้วยแต่ตีแม่งเหมือนกระดาษทุกตัวดูดิ <laughs> คือแบบโอ้พระสงฆ์นี่มอนหรือกระดาษครับบางเกินบางเฉียบยิ่งกว่าผ้าอนามัยแม่แมวอีกแม่แมวบอกอะไรวะอยู่เฉยๆแม่งพูดถึงกูเฉยหยอกนะหยอกหยอกหยอกเนี่ยประมาณนี้ครับคือเอาคิดง่ายๆคือถ้ามอนมีเกาะยังตายไวขนาดนี้ก็ถ้าเจอมอนไม่มีเกาะนี่อย่างเช่นพวกศัตรูใน Sanctum อะไรเงี้ยหรือว่าศัตรูกินนีเออไม่ใช่กินนีฮะ Corpus Infested หรือจะเป็นไอ้ด่านใหม่ในหนึ่งเก้าเก้าอ่ะไอ้พวกเทคลอดกับไอ้สคาด้าเนี่ยก็คือ <laughs> ขี้อ่ะบอกเลยว่าขี้เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูไหมว่าถ้าเกิดว่าลุงแบบไม่ตีไอ้ตัวนั้นเลยอ่ะไม่ตีตัว ไอเนี่ย Acolyte เลยไอหมาลุงมันจะลุมตีจนตายป่ะ หมาหมาลุงมันตีไหมวะ อุ้ยเนี่ยหมาให้หมาตีอย่างเดียวนะ แต่ช้าว่ะ ช้าตีเองดีกว่า <laughs> จะโชว์หมาแล้วหน่อยหมาแม่งตีไม่ทันใจอ่ะปาดเองแป๊บเดียวตายห่าแล้วเนี่ย ทั้งปาดเองแล้วก็ทั้งกระสุนที่เกิดจากไอ Incarnon เนี่ยคือแบบอย่างโหดอ่ะ เนี่ยนะฮะและนี่ก็คือบิว <laughs> ยังไม่ยังยังยังแหมจะสรุปแล้วยังไม่ทันเสร็จเลย แต่ก็ดูทรงแล้วก็ จากที่เห็นก็คงเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะถูกใจอ่ะใครที่แบบอยากถอดสมองเล่นแล้วก็อยากบิวโวเพื่อใส่ skin Amir อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า skin อื่นที่มันเท่ผมว่า skin Volt แม่งมีหลาย skin มากที่เท่นะไม่ว่าจะเป็น skin ล่าสุดอะไรนะเทพไลจินไลจูอะไรเงี้ย skin เดิมๆที่มีอยู่ skin เทโนเจนก็มีสวยๆเยอะนะไปตำกันได้นะครับ บอกเลยวิวเป็นโวเป็นตัวละครเริ่มต้นหนึ่งในสามตัวแรกอะที่แบบดีที่สุดแล้วอะบิวไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ว่าจะเล่นธรรมดาเอาไปล่าบอสหรือว่า โอ้มันประโยชน์มันเยอะนะเอามาช่วยเร่ง speed ตอนช่วยตัวประกันหรือว่าทำ objective อะไรเงี้ยที่ต้องเข็น unit ต่างๆอะ skill สองโวก็มีบทบาทมากเช่นกันนะคือแบบเป็นตัวละครที่ดีมากเห็นไหม วิ่งปื๊ดปื๊ดเรียบร้อยจบนะฮะและนี่ก็คือโวนะครับขอดูบทสรุปหน่อยน่าจะเกินเจ็ดร้อยตัววะห้านาทีเนี่ย
Strike to
เห็นไหมพอดี
The lesson ends.
ตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคสรุปซะหน่อยแล้วกันสำหรับตัวละคร Volt ใน Build Speed นะครับจริงๆก็คล้ายๆ Build เดิมที่ลุงเคยทำไว้คือไอ้พันปักษา Build แบบชื่อเบียวๆหน่อยแต่ว่านี้ลุงก็ย่อให้มันแบบสมชื่อเลยก็คือ Speed จริงๆคือ จะเอาไปเล่นกับอาวุธชิ้นอื่นก็ได้นะไปเล่นกับอาวุธปืนอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวลุงคิดว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ melee influ อ่ะมันมันขี้โม้เกินนะตราบใดที่ ดี อี เขายังไม่ได้ nerf อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งโวปรับมาใหม่คือ augment ก็คือแบบไม่ว่าอาวุธของคุณจะเป็นธาตุอะไรแต่ว่าถ้ามี augment skill หนึ่งก็คือยังไง influ ทำงานตลอดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงว่ามันคือยังไงก็ต้องจับคู่กับอาวุธ melee สาย influ ถึงจะโหดเพราะว่า skill สองมันก็ buff ตีไววิ่งไวให้ด้วยมันคือแบบ มันมาทางเนี้ยเออก็ต้องเล่นตามนั้นไปนะครับบอกเลยว่าบิวไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับบิวโวในบิวนี้นะอาจจะบิวเหมือนลุงหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะไปปรับเอาตามความชอบก็ได้ไม่ว่ากันนะขอให้ เอา concept ไปใช้ได้เป็นประโยชน์ก็โอเคละอ่ะสำหรับบิวตัวละครโวในวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ฝากหน่อยนะจะได้แบบว่าทำให้คลิปของลุงมันยอดดูมันเยอะๆเพราะว่าเวลาคนกดไลค์เยอะเนี่ยอัลกอริทึมของ YouTube มันก็จะได้ประมวลผลแล้วก็ทำให้ suggest ไปที่หน้าแรกของคนที่ติดตามลุงอยู่นะอ่ะสำหรับตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปจะพูดคำว่าไลฟ์ต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอรอลุ้นกันนะแต่คิดว่าน่าจะมาอีกทีหนึ่งปีหน้าเลยเพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาแล้ววันที่อัดคลิปนะสามสิบ สามสิบเอ็ดลุงน่าจะไม่ว่างนะแล้วก็เดี๋ยวอีกทีนึงเจอกันก็หลังวันที่หนึ่งไปเลยนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทำคลิปอะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับตอนนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับปูนปูน เย้